สวัสดีครับพี่น้องเรียวที่รักเคารพยิ่งทุกท่านทุกคนครับ สิบนิ้วขอนอบน้อมก้มกราบวันท่า บุญรักษาเทวดาปกยามีย่ามห่อน ขอจงมาห่มตุ่มโพ้ยไพ่ให้ไกลห่างโพ้ยพญาติหายหนี้ให้ห่างไกล ยาได้มีเหตุหายความอยากถามถึงขอให้เรื่องเรื่องสุขอยู่ยืนเง่ามัน อันมโรค่าไข่เจ็บเป็นปางป่วยม่านอย่าไก่ ไพ่หายใหญ่มีเด้อครับเด้อพี่น้องครับทุกท่านครับ วันเวลาผ่านพ้นไปไม่หวนกลับ ตะวันลับดับไปให้โหยหา ชีวิตพลันสั้นลงไปทุกเวลา อีกไม่ช้าเวลาครบจบทุกคน จะตกต่ำดับค่าอย่าท้อแท้ จะอ่อนแอเหนื่อยล้าอย่าสิ้นหวัง แม้นวันนี้แรงถอยด้อยกำลัง ชีวิตยังคงอยู่สู้ต่อไปครับพี่น้องครับ เอ็นดูเขาเอ็นเราขาดพลาดท่าแน่ เพราะเที่ยวแส ช่วยเขาเราขาดเขิน จะช่วยเขาเอาพอเหมาะ อย่าให้เกิน อย่าทำเพลิน มองไม่เห็น เอ็นของเรา เราและท่านต่างไขว่คว้าหาหลักมั่น ต้องพากันมีฉันทะจะสดใส รักวิริยะ จิตมุ่งมั่นบากบั่นไป วิมังสาเป็นตัวไขสู่ปลายทาง